สวัสดีครับ นี่ก็เป็นร้านดื่มด่ำบ้านกาแฟ เป็นร้านลับๆที่ชัยนาทผมมีหน้าที่อะไรบ้างในร้านหรอครับ หน้าที่รับของครับ <laughs> รับของทุกวันก็จะเอฟกันเก่งครับผม หน้าที่หลักของร้านนี้ก็เป็นบาริสต้าชงกาแฟ แล้วก็เสิร์ฟ จัดเรียงของในร้าน แล้วก็เปิดปิดนี่บางทีแบบน้องชายปิดครับ ดูดูความเรียบร้อยของหน้างานแล้วก็เวลาลูกค้ามา แล้วช่วงนี้ลูกค้ายังไม่มาครับ แต่ทุกครั้งที่ผมแล้วลูกค้าชอบมาตอนที่แบบหัวผมฟูๆ มาละเลือกเลยลูกลูก
วันนี้ไอ้หมูมันไม่มา
ไม่มาเหรอ
มันหลับ
หลับ ขอบคุณครับ เก้าอี้นี้นะครับ ก็จะเป็นเก้าอี้ของลูกค้าช่วงเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงแป๊บนึงนะครับ นั่งไม่ได้ ถ้านั่งปุ๊บอะเป็นลูกค้ามา ทุกครั้งที่ผมกินอะไรก็ตามเหมือนกับเป็นการเป็นพิธีกรรมเรียกลูกค้าครับ นั่นไง แป๊บนึงนะครับ เป็นเหมือนกันไหมทุกครั้งที่แบบเวลาเราแบบนั่งหรือแบบรอลูกค้าที่ร้านเนี่ย ไม่ค่อยมีใครมาเนาะแต่พอเราแบบจะกินข้าวหรือจะเข้าห้องน้ำหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆแบบโทรศัพท์คุยอย่างเงี้ยลูกค้ามาก็เวลาผมเข้าห้องน้ำอ่ะเข้าส้วมอ่ะลูกค้าชอบเข้ามาจังหวะนี้มาก ผมเรียกว่าเป็นพิธีกรรม ในการเรียกลูกค้าละกันกินข้าวปุ๊บลูกค้ามาปั๊บ